สวัสดีคอมวยปล้ำทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม wwe ทู เค ยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาชมการเล่นโหมด Showcase ในแมตช์ที่ สิบสอง กันครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Brock Lesnar ปะทะกับ John Cena ในศึก Backlash ปี สองพันสาม ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ Let's go เอาละครับ quest ที่หนึ่งนะให้ใช้ Backbreaker ครับ เป็น Toss Combo นะครับ อ่า โดนก่อนเลยครับ John Cena ครับ จับลุกขึ้นมาต่อย อ่า ตัดกลับมาครับ เนื่องจากทดลองทำ combo ตามที่ quest สั่งนะ <laughs> มันไม่โดนครับ เราเลยต้องเปลี่ยนมาใช้ combo ตามรูปนะครับ กดตามเลยนะครับ เนี่ยฮะ มันต้องเป็นอ่า Backbreaker เดี๋ยวนะ Backbreaker ทับ Toss Combo ตามนี้นะครับ ตามรูปนี้เลยครับ ผมลองทำตาม request มันไม่ทันเอ่อ มันไม่ได้ครับ <laughs> ก็เลยลองหาทางดู โอเค quest ที่สองครับทำ damage ท่าไหนก็ได้นะครับ นี่ครับพุ่งมา spear เลย พุ่งใส่กระทืบ จับลุกขึ้นมาครับ เอา John Cena รวบได้ จับเวียงไปที่เชือก จะใส่อะไรใหม่ได้ครับ ชนกันก่อน โดนต่อย จับมาครับ ล็อกแขน ล็อกแขนครับ อือหือ ปล่อยก่อน ไม่เอาครับท่านี้ เบาไป จับบิดมา John Cena ต่อยได้ครับ John Cena เสียบเข้าล็อก ดี ดี ที ครับ โอ้โห กันไม่ทัน Brock Lesnar ต่อย โดนแยบ ต่อยกระทืบครับ เสียบเข้าล็อกอีกทีครับ power bomb ครับ อื้อหือ แล้วกดเลย โอ้โห ถ้ากด <laughs> โคตรได้เลย จิ้นได้เลย <laughs> ปะโท John Cena จับเสียบอีกรอบไม่ได้ครับ โดนเสยไหม ไม่โดนครับ โดนจับมา นี่ฮะ รวบกด Sunset Flip จับ John Cena ลุกขึ้นมา เอาจะใส่ เอ เอ แหม โดนต่อยไว้ก่อนครับ quest ที่สามครับ ให้ใช้ Fallaway Slam ครับ กด B อนาล็อกซ้ายลงและ X นะครับ เรียบร้อย มา quest ที่สี่ครับ ให้เวียงตก เอ่อ เวียงไปที่เชือกก็พอแล้วครับ ไม่ใช่มุมโว้ย กดผิด อัดด้วยเข่า จับลุกมาใหม่ครับ จับเบี่ยงไปที่เชือก โอเค สำเร็จ ตัดกลับมาครับ quest ที่ห้าให้กด reverse นะครับ กด Y เพื่อป้องกันนี่แหละ บนเวทีด้วยนะ จับเบี่ยงไป เอา มานี่ แหม ขึ้นไปบนเวทีไปเอา องศาไม่ได้ครับ <laughs> อัดกับขอบเวทีไป เวียงขึ้นไป ลุกขึ้นมาครับ สนองนิดหน่อยจับลุก จับ อุ้มมา นี่ครับ ฟาดลงไปครับ จับลุกขึ้นมาใหม่ จ้วงต่อย นี่ครับจับฟาดแหมไม่ค่อยตรงตาม quest นะครับตอนนี้เล่นงาน John Cena อยู่ อัดได้ John Cena headbutt เอาต่อยวืด จับเหวี่ยงไปที่เชือกแล้ว หลบได้ครับเตะนี่เจาะยาง อันนี้ใช้ Heavy Combo นะครับ เรียบร้อยไหมอ้าวยังครับยังกด X X และ A นะครับ ต่อยต่อย นี่ครับฟาดเอาไม่ถูกเอาโดนศอกจามไปก่อน บล็อกได้ครับใส่ เอส ที โอ ครับ จับลุกขึ้นมาใหม่ครับ ต่อยต่อยเอาบล็อกได้อีกอัดคืน John Cena เวียงโอ้ยมันดื้อเหลือเกิน โอ้ยชนกันครับบล็อกต่อย ต่อยเอาบล็อกได้อีกแล้ว headbutt โอ้ยเซครับ John Cena จับ front มาหืม slam ครับ จับกดเลย ไม่ได้ครับ เลสเนอร์ ต่อยเอาบล็อกได้อีกอ่ะ จับเวียงอัด turnbuckle อ่ะแล้ว quest นี้เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยต่อยอือหือ เอาเว้ยลุกขึ้นมาต่อยเอาบล็อกได้ผลักออกไปครับ อ่ะได้เวลาต่อยต่อยและต่อยแล้วก็เนี่ย shoulder tag จากด้านหลังเรียบร้อยครับ X X และ A นะครับ quest ที่เจ็ดครับใช้ Heavy Attack ครับกด A เฉยๆนี่แหละตอนที่ยืนอยู่บนเวที เข้า cutscene ครับ โอเคตัดกลับมาครับอยู่กันด้านล่างเวทีนะครับ quest ที่แปดให้ running clothesline นะครับวิ่งไปแล้วกด X นี่แหละ ต่อ quest ที่เก้าให้ reverse โอเค แต่ต้องบนเวทีนะครับ in the ring โอ้ยโดนจับฟาดตัดกลับมาครับ เนื่องจากลีลาอยู่นาน นี่ฮะหลบได้อ่ะ complete ครับด้านล่าง quest ล่างเสร็จก่อน John Cena จะใส่ suplex บร็อกเลสเนอร์ยังไงครับ เอี่ยวตัวหลบมาได้ครับ เจาะยางนี่แน่ มา running clothesline เอาหลบได้อีก John Cena ใส่เลยครับ โอ้ยโดนเลยไหม กดไม่ทันด้วยโอ้ยเรียบร้อยครับโดน attitude adjustment กดเลยรอดไหมหนอเอารอดอยู่โอ้ยนิดเดียว ต่อยต่อยก่อนนี่แน่ เอาวิ่งมา clothesline เอาโดนเฉย <laughs> เอาต่อยนี่ก็ทุ้งต่อยเอ่อท่านี้ทำ damage นะครับ quest ที่สิบ ต่อย ต่อยครับทำมาหากินด้วยท่าเดียว จับเหวี่ยงไปที่เชือกครับ สับมา Power Slam ครับ ลิ้นรัวนิดนึง <laughs> อ่า นี่ครับใส่เลย เอฟ ไฟว์ ครับ damage หนักดี จะได้เสร็จเร็วด้วย เรียบร้อยครับ ต่อไป quest ที่ สิบเอ็ด ครับ ใช้ Power Slam ครับบนเวที กด B นะฮะ อนาล็อกซ้ายลงและ A ครับ จับมาอย่างนี้ครับ อุ้ม แล้ว หมุนนิดหน่อย Power Slam เรียบร้อย quest ที่ สิบสอง นะครับ ให้กด B ตอนที่ซีน่ายืนอยู่นะครับ จะเข้า cutscene นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย แล้วก็เรียบร้อยครบทุก quest ครับ ปลดล็อกตามนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Showcase แมตช์ที่ สิบสอง นะครับสำหรับการสอนทุกคนเล่น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่รับชม ใครที่สงสัยส่วนไหนหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อ คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย หากดูแล้วชอบใจกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See ya!